สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับวันนี้ เรา ย้าย หนูไซส์ โล5โล6โล7มาไว้นะครับ ข้างในนี้นะครับนี่ครับ มาพักไว้ครับ เป็นทำเป็นห้องผสมนะครับตอนนี้นะครับนี่ครับ ยังไม่ได้เอาหนูมาลงนะครับนี่อีกตัวหนึ่ง ไม่ นะครับ โน่นนี่ครับนั่นลงไว้1:3นะครับ ไอ้1:2นะครับนี่ครับ1:2นะครับ พามาอยู่บ้านใหม่ครับทดลองบ้านใหม่นะครับ อันนี้เป็นบ่อไอ้ห้องหนูคอนโดเวอร์ชัน3ที่ผมได้ทำไว้นะครับ ไอ้โซนนี้เป็นเวอร์ชัน2ครับ ตรงนี้จะขุนเอาไว้ขุน ตัวผู้ไซโลส่งลูกค้านะครับ ยังไม่ได้เอาหนูลงนะครับกำลังปรับปรุงอยู่นะครับ ระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำนะครับ ข้างบนนี่ทำเป็นห้องขุนครับข้างบนทำเป็นห้องขุน บนทำเป็นห้องขุนนะครับ ขุนหนูเล็กได้ไอ้พวกนี้ได้หลายห้องครับนะครับ10กว่าห้องนะครับ23ชั้นก็ได้20กว่าห้องอันนี้มันไม่ค่อยสวยคือว่าให้หลานทดลองฝึกงานเล่นนะครับเชื่อมเล่นนะครับ ผมออกแบบแล้วให้หลานทำนะครับ <laughs> ให้หลานทำ อะไร ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้จ้างช่างทำก็สวยหน่อยครับผม นี่เจ้ายักษ์ครับเจ้ายักษ์เรา เจ้ายักษ์เราครับนี่เจ้ายักษ์ นะครับ ไฟก็เป็น LED ทั้งหมดครับไฟ LED หลอด LED ครับเดินสายใหม่ทั้งหมด ระบบน้ำก็เดินเป็นจุกน้ำอัตโนมัตินะครับผม แบบนี้จะสะดวกสบายหน่อยนะครับ จะสะดวกสบายหน่อยเพราะว่าหนูกินน้ำได้สะดวกนะครับ ไอ้พวกนั้นกำลังแยกคอดนะครับ แยกคอดข้างบนยังไม่มีหนูยังไม่เอามาใส่นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเวอร์ชันแรกครับนี่ครับ ยังหนูขาวอยู่นะครับ หนูขาวก็ คลอดลูกแล้ว3ชุดนะครับ3ชุดทั้งข้างบนข้างล่างทุกห้องนะครับ3ห้อง คลอดหมดนะครับ อันนี้เป็นห้องคลอดเดี่ยวนะครับผม ทั้งคลอดเดี่ยวเลี้ยง1 ต่อ 1ก็ได้ก็คลอดลูกเหมือนกันนะครับ ที่กระดาษปิดนั่นคือคลอดลูกแล้วนะครับผม นะครับมันก็กินน้ำนะครับ แผงเผือกนะครับ ในห้องนี้ก็มีครับแผงเผือกนะครับ อันนี้เราส่งให้พี่ชายที่พิษณุโลกนะครับ แผงเผือกนะครับ กำลังวิ่งนะครับ พอดีคือ คอนโดนี่มันประหยัดพื้นที่นะครับเนาะ ประหยัดพื้นที่หนึ่งละแต่ว่าต้นทุนมันสูงกว่าบ่ออยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมเน้นประหยัดพื้นที่นะครับ แล้วก็ประหยัดเวลาให้อาหารนะครับอันนี้ก็ให้ทีละชั้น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 อย่างเงี้ยครับ นะครับยาวไป นะครับ ให้สะดวกสบายระบบน้ำก็นู่นครับเติมลูกลอยอัตโนมัตินะครับ ถ้าน้ำหมดน้ำเติมเองนะครับแล้วก็ตัดเองนะครับนะผม นะครับ คือบรรยากาศตอนเย็นๆครับพามาดูหนูคอนโดตอนเย็นๆนะครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชั่นสุดท้ายละที่ผมจะทำนะ ผมก็คงไม่ทำแล้วเพราะไม่มีพื้นที่ละพื้นที่ก็เป็นของยายนะครับ อันนี้ก็ เป็นแปลงหญ้าหวานเมื่อก่อนนะครับนี่ครับขุดออกมันก็เกิดมาใหม่นะครับ อันนี้ก็เททางลาดไว้ ให้ผมเดินมาดูได้สะดวกเข็นรถเข็นมาดูได้นะครับนะครับ ผมก็เนี่ยครับผู้พิการก็นั่งรถเข็นนะครับเนี่ยครับนั่งรถเข็นนะครับ มาดูหนูนะครับ ผมก็เลี้ยงหนูขายได้นะครับ ยอดจองผมนี่เยอะนะครับ ผลิตไม่ทันนะครับ ผมต้องมีทีมงานช่วยต้องมีเครือข่ายพันธมิตรช่วยนะครับ ผลิตไม่ทันครับนะครับ แค่100 ตัวลูกค้าสั่งยังไม่มีปัญญาส่งนะครับ ต้องให้ลูกค้าไอ้ลูกฟาร์มทีมงานช่วยนะครับ ผม อยากเลี้ยงหนูปรึกษาได้ฟรีครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวท่านเลี้ยงแล้วไม่มีที่หนูที่จะขายก็เอามาขายผมได้นะครับ ผม ก็จะเป็น100 โล200 โลก็ยินดีนะครับ ผมนะครับ ผมมีตลาดทั้งในไทยเองแล้วก็ใน ฝั่งลาวนะครับ ทางฝั่งลาวนะครับ แต่ช่วงนี้ส่งไปฝั่งลาวไม่ได้นะครับ ด่านยังปิดอยู่ทั้งพ่อแม่พันธุ์ ทั้งหนูเนื้อนะครับผม ทั้ง ทางสาขาที่เมืองบ่อแก้วไปเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับ ที่ตรงข้ามอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็ทาง เมืองหลวงนครเวียงจันทร์นะครับอันนั้นก็ส่งยังไม่ได้เขาก็จองหนู ชุดรุ่นใหญ่พร้อมผสมไว้นะครับ4 ชุดนะครับจะส่งไปให้นะครับส่งยังไม่ได้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายนะครับผมนะครับปรึกษาได้ฟรีครับนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ มิตรภาพสำคัญกว่านะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ